หิวข้าวเลยก็มาครับ นู่นเขาก็พอเขาผมก็ยังไม่ได้ให้ มาแล้วครับหิวข้าวแล้วครับเดี๋ยวต้องให้ครับ <laughs> นั่นแหละครับมาแล้วครับ หิวข้าว เดี๋ยวเอาข้าวให้นะครับ หิวข้าวแล้ว อ่ากิน หิวดิ ไหนไปไหนเหรอ มาจ้ะ เออ ไปแล้วครับกินแล้วครับ ผมเอามาตัวเมียมาสองตัวครับตัวหนึ่งไปปล่อยไปแล้วครับ ตัวหัวขาวผมปล่อยไปแล้ว แต่ไม่กลับมานะครับปล่อยไปแล้วไม่กลับมาครับหายเลยครับไม่รู้ว่าไปทางไหน เหลืออีกตัวหนึ่งเลยยังไม่กล้าปล่อยครับนี่ ขังไว้ก่อนครับ ตัวหัวขาวปล่อยแล้ว หายครับ <laughs> ไม่อยู่นะครับ จักไปทางไหน ตอนนี้เหลืออยู่ตัวไม่ใช่หัวขาวแล้วครับ ตัวนี้ก็ปล่อยไปแล้วที่หนึ่งนะครับ ไปที่หนึ่งแล้วไปหากินไม่เป็นก็ไปหาไปอยู่นู่นครับแถวแถวบ้าน แถวบ้านญาตินะครับผมก็เลยไปตามมาเอามาคืนครับไปจับมาคืน บ้านญาติก็จับขังไว้ให้ เลยผมก็จะ มาใส่กรงขังไว้จัก ไว้จัก เดือนไปดูดูครับ แล้วก็ยังจะปล่อยเขานะครับยังจะปล่อยให้เขาอยู่แล้วกัน ไปดูเขาจะอยู่อีกไหม สองตัวเสียไปแล้วตัวหนึ่งครับตัวหัวขาวไม่ได้คืนแล้วครับ เหลือแต่ตัวธรรมดาครับอยู่นี่ ตัวหัวขาวไปแล้ว หลายวันแล้วครับไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวอีกจักเดือนหนึ่งยังจะปล่อยนะครับ ไปดูว่าเขาจะอยู่ไหม นี่ครับเหลือตัวนี้แหละตัวเรียกอยู่นี่แหละ เห็นตัวผู้เขาก็เรียกอยู่เขาเรียกหาอยู่เขาอยากไข่ใช่ไหมครับตัว ปล่อยไม่ได้ปล่อยแล้วไปรีบไปรีบ ไปบ้านคนอื่นแมวจะกัดตายเพราะว่าปีกเขาก็ไม่ค่อยดีนะครับ นกที่ขังมาปีกก็จะหักจะขาด บินก็ไม่ได้ไกล แมวเห็นก็เซ็ต แล้วอีกสักเดือนครับยังจะปล่อยเขาครับ เขาไม่ไปไหนแล้วเขาอยู่ในบ้านนี่แหละตัวผู้ ออกไปข้างนอกสงสัยโดนตี อยู่แต่ในบ้านนอนในบ้านนี่แหละครับ เวลาหิวอะไรก็มา เวลาหิวก็มาหาผม ผมก็เอาข้าวให้เขาแบบนี้แหละครับ นี่แล้วผมก็ต้องเอาออกนะครับข้าวพวกเขากินอิ่มแล้วก็ต้องเอาออกครับ ทำไมเอาออกกระจอกกินมืดครับนกกระจอกมาก นกกระจอกเยอะนะครับแถวนี้ครับครับอิ่มแล้วครับนี่ อิ่มแล้วก็จะเดินเล่นมานี่แหละครับมา หาตัวเมียนั่นแหละครับกรงตัวเมียก็ ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับเพราะว่าปีกไม่มีครับ ปีกหักหมดปล่อยไปก็ตายแมว ก็เลยต้องเอาไว้ครับนะตัวเมียกรึบเลยเลยครับ อยากติดเต็มที่อ่ะ เดี๋ยวรออีกจักเดือนครับ กับสำหรับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับท่านครับที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวพบ กันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ